เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท ภูมิภาคภาคใต้รวมกับ ททท สำนักงานตรังนำคณะสื่อมวลชนบล็อกเกอร์และอินฟลูเอนเซอร์เยี่ยมชมท่องเที่ยวชุมชนบ้านน้ำราบอำเภอกันตังจังหวัดตรังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ผสมผสานธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างลงตัวโดยนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับกิจกรรมที่หลากหลายและน่าประทับใจเริ่มต้นการเดินทางด้วยการล่องแพผ่านคลองตาแป๊ะชมวิวป่าชายเลนอันเขียวขจีที่ได้รับการฟื้นฟูจากชาวบ้านจนกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เมื่อออกสู่ปากอ่าวอันดามันนักท่องเที่ยวจะได้เห็นเกาะรูปหัวใจสีเขียวซึ่งเป็นเกาะกลางน้ำที่เป็นป่าโกงกางสีเขียวมีรูปร่างคล้ายหัวใจเมื่อมองจากมุมสูงซึ่งดูสวยงามแปลกใจว่าทำไมธรรมชาติได้สรรสร้างป่าโกงกางให้เป็นรูปหัวใจได้อย่างไร จากนั้นต่อด้วยเส้นทางพิชิตจุดชมวิวเขาจมป่าที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยสามารถปีนเขาจมป่าที่มีความสูงประมาณ แปดสิบสี่ เมตรเพื่อชมวิวป่าชายเลนในมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาเส้นทางขึ้นเขามีความท้าทายและต้องใช้ความระมัดระวังแต่เมื่อถึงยอดเขาจะได้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามและคุ้มค่ากับความพยายามซึ่งขณะที่ไปมีฝนตกทำให้เส้นทางลื่นจึงต้องยกเลิกการปีนป่ายขึ้นไปจุดชมวิวทำได้เพียงใช้โดรนบินขึ้นไปดูวิวที่สวยงามของเขาจมป่าที่อยู่กลางป่าชายเลนเขียวขจีเมื่อมองไปไกลๆก็เห็นหมู่เกาะต่างๆในทะเลอันดามันเรียงรายอยู่อย่างสวยงาม หลังจากกิจกรรมต่างๆแล้วนักท่องเที่ยวจะได้ลิ้มรสอาหารทะเลสดใหม่เช่นปูม้ากุ้งปลาและหอยที่ชาวบ้านจัดเตรียมไว้บนแพนอกจากนี้ยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมปล่อยลูกปูม้าคืนสู่ธรรมชาติซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลของชุมชนอีกด้วยสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ท่องเที่ยวชุมชนบ้านน้ำราบโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เพจ Facebook การท่องเที่ยวชุมชนบ้านน้ำราบ